สวัสดีเพื่อนๆชาวเซเว่นไนท์นะครับ อยู่ผมคิมจังนะครับ วันนี้อยู่กับการเปิดแพ็คนะฮะการันตี กิจกรรมมันมานะครับ ก็คือกิจกรรมของทางด้านเดโลนะครับ ก็มีกิจกรรมฉลองนั่นเองนะครับ เรียกอัศวินห้าสิบครั้งจากการเรียกแบบกิจกรรมนะครับ ก็จะแยกไว้ให้อย่างชัดเจนนะครับ ได้เดโลแน่นอนนะครับ ก็ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ruby นะ วันนี้ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ เดี๋ยวเราไปหวดกันเลยนะครับ เข้าตรงหน้ากิจกรรมนี่เองนะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังมี raid ของพยัคฆ์คายและมิโหด้วยนะครับ เรียกว่า raid อาทิตย์นี้แบบ โคตรล่อนะครับ ไปลุยกันครับ ขอของแถมสักแสงหนึ่งอ่ะเออโอเคแล้วห้าแพ็คนะฮะว่าได้เดโลแน่นอนนะครับ โหจัดไปฮะสี่ใบไฟกระพริบ เสี่ยวจ้า รีน่าจ้า ตาเฉียวจ้า ลีก็มานะจ้า คือถ้าไม่ได้ของแถมนี่ก็ไม่ไม่ต้องเสียใจนะพันสองร้อยห้าสิบได้โลนตัวหนึ่งคุ้มอยู่แล้วอะ ยูชิน ไอเรียวนะฮะ เสี่ยวนะครับ แต่ก็มาหน่อยก็ดีไหม เฮ้ยแพ็กสามแสงมานะครับเอาเรื่อง <laughs> มึงจะอยู่คู่ช่องนี้ใช่ไหม ของของแถมแสงหนึ่งแต่ไม่ใช่มึง เกิน อย่างนี้เกิน เกินไปโอ้ไม่การันตีสามใบด้วยนะไอ raid อันนี้นะฮะ raid โดโลเนี่ย ไม่ใช่ raid โดโลไอของแถมโดโลนะครับแพ็คนี้ได้เดโลแน่นอนครับก็ครบถ้วนนะฮะ พี่คาย ยูอิเออเดโลนสิฮะจะตกใจทำไมฮะ ครบถ้วนนะฮะก็ ผสมปิดท้ายกันสักสองสามคู่แล้วกันนะฮะเป็นเคสเป็นเคส เอาสักสามคู่นะ ไป อยากจะดีใจ ได้แสงแถม ใครเปิดแล้วได้อะไรบ้างคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างครับไอ้ห้าแพ็คของคุณเนี่ยนอกจากเดลโลแล้วคุณได้อะไรเพิ่มมาไหม นะฮะ rate ผสมอาจจะเหนียวนะทีนี้นะเพราะ rate แสงแม่งมานะฮะ มาไม่เอากล้าหาญด้วยนะกล้าหาญนี่ขำเลย โอเคพีดำนะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้สั้นๆนะครับก็อย่าลืมไปเปิดกันนะครับและกิจกรรมเนี่ยก็สามารถจะมาไล่ดูทวนตรงนี้ได้ นะครับกิจกรรมทั้งหมดเนี่ยก็มีเวลาให้คุณเก็บรูบี้นะครับถึงวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับอย่าลืมไปเรียกกันนับเฉพาะตรงนี้นะครับ นับเฉพาะตรงนี้นะครับต้องมาเรียกตรงนี้นะครับตรงนี้น่าจะไม่รวมนะครับ ตามนี้นะแต่ว่าก็เลทพยัก แล้วก็คายแล้วก็มีโหเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะชอบถูกใจกดไลค์ subscribe ไว้เป็นกำลังใจให้น้องลิงได้นะครับ เจอกัน เมื่อชาติต้องการนะครับ เบื่อลิงมากเลย เอามาตั้งก่อนดิ เดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าได้ ลิงหายไปแล้ว ช่างมัน เอาเดโลนดีกว่ามา ทำไมไร้สาระไม่ยอมปิดคลิป ไม่รู้ อ่า โอเค เจอกัน แค่นี้แหละ สบายใจปิดคลิปได้